นิทานชาดกเรื่อง ปลาเจ้าปัญญา มิตรจินตีนชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปลาสามตัวเป็นสหายกันชื่อว่า พหุจินตี อัปปะจินตี และ มิตรจินตีตามลำดับ ปลาทั้งสามพากันว่ายออกจากป่าลึก เข้ามาใกล้ถิ่นมนุษย์เพื่อทำมาหากิน ปลามิตรจินตีนบอกกับเพื่อนๆว่า ถิ่นมนุษย์เต็มไปด้วยภัย พวกชาวประมงพากันดักตะข่ายและไซพวกเรา เราเข้าป่าลึกตามเดิมกันเถอะเพื่อน ปลาอีกสองตัวก็พูดว่า วันพรุ่งนี้พวกเราค่อยไปเถิด เพราะความเกลียดค้านและติดใจในรสชาติของเหยื่อจนเวลาล่วงไปถึง3 เดือน ชาวประมงได้เริ่มวางดักตะข่ายในแม่น้ำ ปลาพหุจินตีและอัปปจินตีเมื่อออกหาอาหารก็พากันว่ายไปข้างหน้าอย่างไม่ระวัง ว่ายเข้าไปในตะข่ายทันที ส่วนปลามิตรจินตีนมาทีหลังได้กลิ่นตะข่ายก็ทราบว่าเพื่อนอีกสองตัวติดตะข่ายแน่แล้ว จึงช่วยเพื่อนด้วยการแสดงลีลาให้ชาวประมงเข้าใจว่า ข่ายขาดไป ปลาหนีไปได้ด้วยการกระโดดข้ามข่ายไปมา พวกชาวประมงจึงยกข่ายขึ้นด้วยความเข้าใจว่าตะข่ายมันขาดไปแล้ว ปลาอีกสองตัวจึงรอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของปลามิตรจินตี พระพุทธองค์ เมื่อตรัสสอนเล่าอดีตนิทานแล้ว ได้ตรัสคาถาว่า ปลาชื่อพหุจินตี และปลาอัปปจินตีทั้งสองตัวติดอยู่ในตะข่าย ปลาชื่อมิตรจินตีได้ช่วยให้หลุดพ้นจากตะข่าย ปลาทั้งสองจึงมาพร้อมกับปลามิตรจินตีในแม่น้ำนั้น นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ไม่ควรผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะจะทำให้เกิดผลร้ายมากกว่าผลดี